วันนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดโซลาร์เซลล์หน่อยนะครับ เราจะ ย้ายแผงให้ไป รับแดดมากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาก็ติดอยู่ที่สายมันสั้นไปนะ ผมก็เลยสั่งสายนะครับ นี่ก็เป็นสายต่อโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับ แบบใช้จำพวกแบบพวกไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์หรือไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีให้สั่งแบบเป็น5เมตรแล้วก็10เมตร ผมก็เลือกตัว10เมตรมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวแจ็คนะครับ ไว้สำหรับเสียบสาย <laughs> แป๊บนึง ส่วนอันนี้นะครับก็ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้หรอกครับ นี่ก็คือ หมุดยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ไว้สำหรับชุดนอนนา ของผมนะครับ ซึ่งของยังไม่มาส่งเลยนะครับ นี่ก็จะมี4ตัว ส่วนไอ้ตัวที่จะยึดแผงผมก็จะใช้เป็นเหล็กฉาก แทนนะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนระเบียงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะซูมให้ดู นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ไว้ต่อไฟตุ้ม แล้วส่วนตรงนั้นก็คือไฟโซลาร์เซลล์ที่มันเป็นเสานะครับ ที่มันเป็นไฟตอนกลางคืนนะ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็มี ตอนกลางคืนเนาะ ก็มีแบบประมาณนี้เลยนะครับ มี4อันนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่อันตรายพอสมควร โอเคครับ เราจะทำการปีน ลงไปข้างล่าง ก็ ถ้าใครจะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาให้ระมัดระวังหน่อย พาทัวร์บนหลังคาแล้วกัน สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ใช้หลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับ จะติดบนเมทัลชีต อย่างนี้เราต้องเดินตามรอยที่มันมีน็อตปะไว้ เพราะตรงข้างล่างจะเป็นคานเหล็กนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัย สังเกตว่าตรงนี้แดดมันจะรับแดดได้เยอะกว่า นะครับ ในโซนของ ตอนช่วงเย็นๆ ตรงนี้มันก็จะมืดแล้ว เพราะว่าหลังคาบ้านมันบังนะครับ โซลาร์เซลล์ก็จะรับแสงได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แล้วเราก็จะทำการย้ายจากแผงตรงนี้ไปไว้ตรงนั้น แต่ว่าแผงมันยาวไม่พอ ผมขออนุญาตดึงอย่างนี้เลย นะครับ แผงไฟตุ้ม 120 วัตต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือเราจะถอด ไอตัวไฟที่มันแถมมากับไฟตุ้มอยู่แล้วนะครับ ถอดออกเลย ตัวนี้พังมากเลย ออกแล้วเนี่ยคือความยาวของสาย 10 เมตร นะครับ ต่อจากตรงนี้ ไล่ลงมาถึงตรงนั้นเลยนะครับ บอกเลยว่ายาวมากเลยยากมากเลยนะครับ เราได้หัวนี้มาผมว่าตรงนี้น่าจะรับแดด ถ่ายวิดีโอครับ เดี๋ยวผมจะซื้อแผงใหญ่มาติดครับ ติดตรงนี้ ครับ ผมลองสัก90 วัตต์ก่อนครับ จะตกป่าวะ นี่นะครับเราก็ เอา นี้ แล้วก็ไอตัวนี้ที่ต่อจากข้างล่างเสียบเลย นี่เราจะเอาเทป พันสายไฟหรือว่าเทปสามเหลี่ยมเนี่ยมาพันทับอีกที นี่แล้วก็เอามาพัน แน่นๆเลยนะครับพันสักหลายๆชั้นก็ดีนะ จะได้ ทน กระทบนี่ก็จับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อสายที่เรียบร้อย รับประกันนะว่าทนน้ำทนแดดแน่นอนนะครับตรงข้อต่อนี้ สำหรับ ท่านไหนที่จะมาติดเนี่ยแบบทำให้ชี้นะครับ ที่จะเดินบน ช่วงที่มันมีน็อตนะครับ นี้สายก็น่าจะดี เยอะเลย เราก็ได้ประมาณนี้วันนี้ นะครับสายก็อาจจะยังไม่ได้จัด คุณตาที่อยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ครับไฟโซล่าเซลล์ข้างหน้าบ้านก็ติดแล้ว